นี่ผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง CFR Rider นะครับผมวันนี้จะพาไปชม Yamaha YZF-R1 ที่บูธ Yamaha Rider Club ของอุบลราชธานีนะครับผมแล้วก็ จะเป็นยังไงนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ไมค์พังนะครับผมเลยได้มาพากเอานะครับผมก็นี่แหละครับ เจอกันในคลิปครับ intro มา
Final
นี่นะครับผมก็ เป็น Yamaha YZF-R1 นะครับผมตัว สองพันยี่สิบ นะ ก็เหลืออยู่คันเดียวของอุบลนะครับผม
เกี่ยวอะไรกู
<laughs> นะครับผมวิ่งหล่อจัดเลยนะผม นี่นะครับผม เดี๋ยวพาดู teaser ก่อนนะครับผม
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
นะครับผมแล้วก็ดูจนจบแล้วแล้วก็มาพาชมคร่าวๆนะครับวันนี้ก็มาออกรถนะครับทุยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซื้อครับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซื้อครับ
Nice.
โอเคนะผมเราก็ช่วงหน้านะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะก็จะมีบางโคลนเป็นสีสีเทานะ อันนี้เป็นปั๊มมองศูนย์นะครับก็แต่ไม่รู้ว่าแบรนด์ยี่ห้ออะไรนะ อันนี้จานอ๋อขยับไม่ได้นะครับนึกว่าอันอะไรนะเขาเรียกว่า เออช่างแม่งอันนี้เป็นสายถักนะครับผมก็ มาจากศูนย์ก็เป็นสายถักให้เลยนะครับก็คือสุดมากนะครับมีไฟไฟทับทิม นะครับผม อันนี้เป็นยางขอบเอ่อ ร้อยยี่สิบนะผมทับเจ็ดสิบนะครับผมก็คือ หน้าก็ใหญ่นะมันดูแก้มมันเยอะกว่าแล้วผมก็รู้สึกว่า นะครับประมาณนั้นแหละ แต่ ช่วงหน้านะผมก็จะมีตัวใหม่ที่ แปลกไปใหม่แล้วคือมันตามันจะเฉียบคมกว่าเดิมครับตัวเก่าคือหน้าทู่เลยก็เดี๋ยวเปรียบเทียบภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงที่แบบเพิ่มมานะก็คือน่าจะเป็นตรงนี้นะครับผม winglet นะนะครับผมก็มี winglet น้อยๆนะครับนี่ตรงนี้ปีกตรงนี้เลย นะครับ ที่เพิ่มมานะ ตัวอันต่อไปนะครับผมก็ จะเป็นหน้าจอที่ไม่ได้เพิ่มมาหรอกก็มีระบบเพิ่มเติมมา อะไร control อะไรเยอะแยะนะผมก็ที่ปรับได้มากกว่าดีขึ้นมากขึ้นนะผม นะครับคันเร่งนะตัวเก่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้ากึ่งไฟฟ้านะ ตอนนี้เป็นแบบไฟฟ้าแบบเต็มๆฟังเสียงดู นั่นแหละครับผมคือเป็นไฟฟ้าเต็มตัวแล้วบิดคือตามใจเรานะครับผม อันดับต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นเอ่อ ผมเห็นเขาพูดว่าโซ่นั้นมันเพิ่มขนาดหนาขึ้นนะ ถ้าใครสังเกตนะผมมี R1 ตัวเก่าก็ลองเปรียบเทียบดูใกล้เคียงกันมันก็มันเพิ่มขนาดมากขึ้นนะผมไปดูมานะครับผมก็ quickshifter ก็มีจากศูนย์นะเป็น up down นะตัวเก่าปี สิบเจ็ด สิบแปด ก็ R1 ธรรมดาไม่มีให้นะมีแต่ up นะผมก็นั่นแหละครับ ก็เสียใจนะก็คือแบบไม่ได้เปิดแบบสวิตช์กุญแจได้นะวันนี้ก็ไม่ได้เป็นไรครับผมก็เรามาพาชมคร่าวๆนะผมก็ไม่ได้ รู้ข้อมูลที่เพิ่มเติมอะไรเยอะนะครับ R1 นะ ตัวนี้ก็เป็น คันเดียวของ Yamaha Rider ขับนะครับผมก็นั่นแหละครับก็มีคันเดียวนะคือซื้อแล้วหมดเลยนะก็คือมันไม่ผ่าน Euro Five นะครับ ก็เลย ต้องปรับค่าไอเสียใหม่เยอะนะครับผมก็อันนี้ยางเป็น สองร้อยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ ท่อนะครับท่อไอเสียก็คือแบบความรู้สึกผมคือแบบใหญ่มากครับผมคือบางตัวพันบางตัวอันจัดก็จะมีไวไป ข้างในนะครับผมก็คือ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่เคยขี่ตัวพันมาก่อนนะครับ คือถอดออกได้เลยนะครับไม่ต้องไปตัดแคทนะคิดว่าสำหรับผมนะ ก็น่าจะเป็น slip-on มาให้เลยพอท่อนั้น เป็นไทเทนะใช่ไหมวะ ไม่ใช่ปะหรือใช่ปะ มันเป็นไทเทมา
ชมไว้
ไม่รู้นะครับก็คือตัวนี้ก็จะไม่ใช่สี่สูบเรียงธรรมดาเป็นสี่สูบคอสเพลย์นะที่ทุกคนรู้กันนะครับผม นั่นนะครับผมนี่นะครับคอท่อข้างในนะครับก็ประมาณนี้คือแบบ รู้สึกว่าคันนี้คือ ได้มากนะผมท่านผู้ชมก็คือ
ฝันไปก่อนครับ
ฝันไปก่อนนะช่วงนี้คือถ้า ยืนยันเลยว่าถ้าครบแสน sub น่าจะออกแน่นอนนะครับผม อย่าหยิบไปปั๊มบัญชีมามาติดตามเป็นแสนคนนะไม่เอานะ นะครับผมก็ อะไรอีกวะ ก็มีประมาณนี้นะเออส่วนมาก เอ่อผมคิดว่าที่ที่เปลี่ยนจาก R1 นะผมก็เป็นน่าจะเป็นที่โฉมหน้านะที่ตัวเก่านั้น หน้าจอเนี่ยปลาดุกจัดนะผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ
ปลาหมอ
ปลาหมอนะครับโอเคครับผมเรียกอะไรก็เรียกนะครับตอนนี้คือแบบ ผมว่ามันตัวใหม่ผมว่าโดนใจผมมากเลยนะตัวเก่าคือก็ก็หล่อเหมือนกันนะครับหล่อไปอีกแบบนะผมก็ นี่ตรงนี้จำได้ครับก็คือ ตรงนี้นะเขาจะเพิ่มมานะครับตรงนี้ คือเขาจะบังเอ่อนี่นะโครงอ่ะ นะครับ ก็คือมีเฟรม fairing เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือมันน่าจะเดี๋ยวเราจะลองเข้ามาดูครับผมก็คือ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบหก นะผม ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก นะครับ เดี๋ยวก็ดูครับ ก็ความสูงก็ถ้าเอานั่งจริงๆก็ดูตรงส้นเท้าก็ยังแบบยังมีรอยนิดนึงนะครับผมเนี่ยถ้าเอานั่งชิวๆปกติถ้านั่งเต็มๆก็ถ้าสไลด์ก้นก็ สบายครับผมนี่สบายเลยหย่อนเลย เหลือๆครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่ส่วนสูง R1 เป็นรถที่สูงนะครับผมก็คือ ร้อยหกสิบ ค่อนข้างขี่ที่จะยากนะครับผมก็แต่ก็ขี่ได้นะครับผม นะครับ ก็มีการสะบัดด้วยนะครับผมอันนี้ก็ลองซูมดูนะครับจากกล้องครับโอ้โหสุดยอดเลย การสะบัดก็น่าจะปรับมือเอานะครับผม ที่ถูกใจหลายคนก็คือ ท้ายนะครับผมคือ ท้ายมัน หล่อมากครับผมนี่ครับ คือเรียวจัดเลย ของจริงคือแบบสอดได้แบบ aerodynamic คือสุดๆเลยครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ R1 สองพันยี่สิบ นะครับผม สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าถูกกว่าจะมาจัดนะครับผม ก็ก็ต้องขอขอบคุณทาง Yamaha Rider Club ของอุบลนะครับที่ แล้วก็พี่ที่ให้รีวิวนะครับคำอธิบายเป็นบางส่วนนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม